ถ้าเป็นคอยของยูมาหัวเทียนสามเขี้ยวอะไรนั้นน่ะ ผมว่าน่าจะสับระเบิดทุกเกียร์ก็มีบางคนบางท่านนะ
Okay.
พี่สับระเบิดทุกเกียร์เลยรถจะเป็นอะไรไหมอะไรเนี้ยทักมาหาผมบางคนก็แบบโอ้พี่มันเลยสับแตกทุกเกียร์สับระเบิดทุกเกียร์อะไรประมาณนี้แต่ผมลองดูแล้วผมเปลี่ยนแค่หัวเทียนนะแต่ว่าเป็นคอยเดิมแล้วก็เป็นท่อที่ไม่โล่งนะ ไม่โล่งมากเป็นคอเดิม แล้วก็เป็นปลายแต่งนะ มันก็จะระเบิดอยู่ที่เกียร์4เกียร์5
Okay.
I'll do it all by myself.
โอเคก็สวัสดีครับอยู่กับผมต้าสายเหินช็อปนะครับผมโอเควันนี้ก็อยู่กับรถผมนะที่ เปลี่ยนเป็นท่อแต่งแล้ว เปลี่ยนเป็นท่อแต่งเป็นที่เรียบร้อยวันนี้ผมก็จะมาทำคลิป เกี่ยวกับ เสียงเตะ ควิกชิพเตอร์ นะเดี๋ยวผมให้ดูตัวกล่อง ควิกชิพเตอร์ เป็นตัวกล่อง V5 นะครับ เคยมีบางคอมเมนต์ถามผมเข้ามาพี่แล้วเตะเกียร์มันจะมี backfire ไหม backfire แบบไฟออกท่ออะไรประมาณนั้นใช่ไหม ผมได้แบบ ใช้ท่อเดิมมามันก็ มันไม่มีความรู้สึกอะไรพอเปลี่ยนมาเป็นกล่อง V5 แล้วก็ลองเปลี่ยนท่อดูเปลี่ยนท่อเสร็จแล้วผมเปลี่ยนหัวเทียนด้วยนะตัวรุ่นเก่าๆเนี่ยคือผมไม่ได้เปลี่ยนหัวเทียนไงผมก็ใช้ผมสับเกียร์อยู่ที่ประมาณเกียร์4อยู่ที่เกียร์4มันจะมีเสียงดังปั้งของท่อมีเสียงดังที่ท่อมันจะมีเสียงระเบิดที่ท่อ ถ้าใครที่ชอบกันนะ เดี๋ยวผมจะเอาไมค์ติดไว้บริเวณ นี้นะแถวๆนี้ เพื่อที่จะฟังเสียงท่อนะ โอเคสตาร์ทรถก่อน
ปกติชอบเล่นเครื่องไหม
กับคลัตช์กับเกียร์ หวังว่าจะได้ยินกันนะ มันจะระเบิดเป็นบางช่วง ก็ลองดู ก็ผมเล่นเกียร์4ใช่ไหมเกียร์4ไปเกียร์5เกียร์5ไปเกียร์6มันก็จะมีเสียงระเบิดของท่อเป็นบางช่วง แต่ว่าถ้าเรารอบเมื่อกี้ผมเล่นรอบที่ 7,000 เนาะ เมื่อกี้ผมเล่นรอบที่ 7,000 รอบ 8,000 รอบ เกียร์4ไปเกียร์5สับมันก็จะระเบิดเกียร์5ไปเกียร์6มันก็จะระเบิด แต่ว่าถ้าเราเล่นรอบต่ำๆมันจะไม่ระเบิดนะ ถ้าเราสูงมาก เป็นบางครั้งระเบิดไม่ระเบิด ถ้าเรากลัววาล์วกลัวอะไรสึกเราก็นั่นแหละเล่นรอบต่ำก็ไม่ได้มีผลอะไร แต่ว่าถ้ามันระเบิดบ่อยๆก็ผมก็ไม่แนะนำหรอก ก็กำคลัตช์เข้าเกียร์เอาก็ได้ แต่ถ้าใครอยากมันนะสายมันสายแบบ ไม่ได้จริงจังไม่ได้ซีเรียสอะไรก็สับ 7,000 รอบ 8,000 รอบ แต่ต้องเปลี่ยนหัวเทียนใหม่ก่อนนะผมว่าถ้าเป็นคอยของยูมา หัวเทียน3เขี้ยวอะไรนั้นน่ะ ผมว่าน่าจะสับระเบิดทุกเกียร์ก็มีบางคนบางท่านนะ พี่สับระเบิดทุกเกียร์เลยรถจะเป็นอะไรไหมอะไรเนี้ยทักมาหาผมบางคนก็แบบโอ้พี่มันเลยสับแตกทุกเกียร์สับระเบิดทุกเกียร์อะไรประมาณนี้ แต่ผมลองดูแล้วผมเปลี่ยนแค่หัวเทียนนะแต่ว่าเป็นคอยเดิมแล้วก็เป็นท่อที่ไม่โล่งนะ ไม่โล่งมากเป็นคอเดิม แล้วก็เป็นคอปลายแต่งนะ มันก็จะระเบิดอยู่ที่เกียร์4เกียร์5เดี๋ยวลองมาฟังดูนะอีกรอบหนึ่งผมจะลองขับขี่ให้ดูว่ามันจะเป็นเสียงยังไงแต่ว่าเสียงมันระเบิดดังแรงมากอ่ะมันไม่เข้ากล้องมันจะดังเป็นแป๊ะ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 นิดเดียว มันดังไม่แรงเลยเดี๋ยวผมจะวางไว้บนก้อนหินนี้ผมไม่ได้เอาขาตั้งมาไม่คิดว่าจะต้องได้ตั้งโทรศัพท์ถ่ายโอเคนะเดี๋ยวลองฟังเสียง ไม่รู้ว่าจะได้ยินเสียงกันไหมนะครับผมก็ประมาณนี้นะโอเคถ้าหากเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ สามารถทักมาสอบถามผมได้นะครับ เกี่ยวกับรายละเอียดทักมาเลยที่เพจสายเหินช็อป โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับโอ้วันนี้ ฝนฟ้าอากาศเย็นมากก็เลยอยากว่างๆก็เลยหาเวลามารีวิว เล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆพี่ๆฟัง ก็สเต็ปมันก็มีเปลี่ยนหัวเทียนเปลี่ยนท่อ แล้วใส่กล่อง V5 นะครับมันก็จะได้เสียงประมาณนี้แหละมันจะสับแตกประมาณเกียร์ 4 เกียร์ 5ประมาณนั้นนะครับผม
You say you wanna try, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose. You say you wanna cry, but you never do. Sugar, there's a reason why we lose.